ถ้างั้นเนี่ยต้องมาจับตาดูนะครับคนนี้นะครับ จะเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่30หรือไม่ค
ครับ
ุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร
ใช่ครับ
ตอนนี้หัวหน้าครอบครัว
หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะฮะ
และตอนนี้ในเพื่อไทยก็ต้องบอกว่าต้องเสนอคุณอุ๊งอิ๊งเป็นแคนดิเดตแน่นอนใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ
ทั้งภาพทั้งป้ายอะไรเนี่ยขึ้นทั่วประเทศไปหมดแล้วนะครับเป็นภาพคุณอุ๊งอิ๊งนะครับแล้วก็
ครับ ภาพคุณอุ๊งอิ๊งถ่ายเดี่ยวและถ่ายคู่กับผู้สมัคร
ทั้งถ่ายเดี่ยวและถ่ายคู่กับว่าที่ผู้สมัครของเพื่อไทยหลายๆพื้นที่นะครับ
ครับ ครับต้องบอกว่า ก็เลยทำให้ทั้งนักข่าวทั้งคนเนี่ยบอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่
ใช่ครับ
สัปดาห์ที่แล้วคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยครับแสดงความพร้อมและความมั่นใจอย่างไรไปฟังเสียงคุณอุ๊งอิ๊งดีกว่าครับ
จะเป็นแคนดิเดตของพรรคเหรอคะอิงพร้อมนะคะ เพราะว่าอิงรู้สึกว่าเราลงมาจุดนี้เนี่ยเราอยากให้พรรคเราแลนด์สไลด์เพื่ออะไร เพื่อที่จะนำนโยบายต่างๆ ที่สัญญากับประชาชนในทุกจังหวัดเนี่ยผลักดันให้มันเกิดขึ้นจริงๆให้ได้ อันนี้คือสิ่งที่อิงคิด แต่แน่นอนค่ะ เป้าหมายของอิงคือนโยบายที่จะผลักดันให้ชีวิตประชาชนดีขึ้น ถ้าสุดท้ายแล้วพรรคมีคนที่เหมาะสมกว่า อิงก็พร้อมเหมือนกันนะคะก็ยังอยู่ในส่วนของการทำนโยบาย อยู่ในส่วนของการคุยกับประชาชน แล้วก็ผลักดันให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชุมชน
ชัดไหม
ชัดครับ
อิงพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วอิงพร้อมแล้วนะครับที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ครับ
แต่ไม่ตอบแบบลุงป้อมนะที่บอกว่าเลือกฉันสินะเพราะ
ครับ
ต้องบอกว่า ทำไมคุณอุ๊งอิ๊งเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะพร้อมเป็นนายกนะตอนที่มาเป็นหัวหน้าครอบครัวนะฮะ
ครับ ครับ
แต่ต้องสังเกตว่าการทำโพลกี่ครั้งต่อกี่ครั้งเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งนำและเริ่มนำห่างขึ้น
ใช่ครับ
เราไปดูโพลเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะ
นี่นะฮะ
ทุกครั้งนะมีครั้งไหนที่คนอื่นแซงคุณอุ๊งอิ๊งได้ไหม
ตั้งแต่ คือมันมีอยู่ที่ภาคใต้เท่านั้นเองนะครับภาคใต้เนี่ยพรรค
ครับ
บิ๊กตู่ครับบิ๊กตู่จะนำ
ครับ
คุณอุ๊งอิ๊งแต่ก็ไม่ได้ถึงกับทิ้งขาด
พรรคคือบิ๊กตู่นำแต่ว่าพรรคบิ๊กตู่ไม่ได้นำ
นะครับ ใช่พรรคบิ๊กตู่ไม่ได้นำ
นะ ครับ
แล้วก็อีกพื้นที่หนึ่งคือกรุงเทพมหานครนะฮะที่คุณพิธาเนี่ยคะแนนดีกว่า
ครับ
นะครับส่วนภาคอื่นที่เหลือภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกคุณอุ๊งอิ๊งชนะทุกพื้นที่ครับ
แต่ว่า ครับ คะแนนรวม
คะแนนรวม
ถ้าคะแนนรวมคุณอุ๊งอิ๊งนำ
ครับใช่ครับ
นะ ภาคอื่นเขาต้องไปซ่อมเอานะเช่นจะหาคุณเศรษฐามาเป็นเบอร์2ซ่อมได้ไหมในกรุงเทพอะไรเงี้ยนะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
หรือภาคใต้หายาก
ภาคใต้หายากครับครับ
ต้องบอกหายากนะครับที่จะไปนั่นนะครับโพลให้เห็นแต่พอโพลเห็นแล้วก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่ามีเบอร์2อย่างคุณเศรษฐาอาจจะลังเลที่จะเอาคุณเศรษฐาไหม
ครับ
หรือว่าจะเอาคนเบอร์3ไหมแต่วันนี้ผมคิดว่าคนในพรรคเพื่อไทยไม่น่าจะลังเลแล้วนะ
ไม่ลังเลแล้วครับตอนนี้มุ่งไปที่คุณอุ๊งอิ๊งเป็นเบอร์หนึ่งค่อนข้างแน่นอน
ทำไมไม่ลังเล เพราะเขารู้ว่าถ้าคะแนนนิยมมาขนาดนี้
ครับ
และมาเพราะคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเขาจะให้คนอื่นไหมล่ะ
อืม อืม
สสเนี่ยถ่ายรูปคู่กับคุณอุ๊งอิ๊ง
ครับ
แล้วตัวเองได้เป็นสส
ครับ
พอถึงเวลาโหวตนี่จะโหวตให้คนอื่น
ครับ
มันก็เป็นไปไม่ได้นะ
ใช่ครับ
สสก็รู้สึกว่า เป็นเพราะอุ๊งอิ๊งฉันเลยได้มา
ครับ
ใช่ไหม
แล้วก็มีการพูดคุยกันในพรรคมีการไปเปรียบเทียบนะฮะว่าตอนที่ลงสนามใหม่ๆแบบนี้เนี่ยนะฮะท่าทีของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมีความพร้อมนะครับการตอบคำถามนักข่าวการพูดอะไรต่ออะไรขึ้นเวทีเนี่ยดีกว่าสมัยคุณยิ่งลักษณ์ด้วยซ้ำ
ครับ ครับ ดีกว่าเพราะต้องบอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมี passion ตั้งแต่เด็กนะ
ใช่ใช่ครับ
ในทางการเมืองนะฮะ
อืม
อินการเมือง
ครับ
แต่ดูพัฒนาการนะในหลายๆเวทีเนี่ยจนกระทั่งเวทีสุดท้ายที่อุดรเนี่ยนะ
ที่อุดรครับ
มั่นใจมากนะ
ใช่ครับ
มั่นใจมากตอนขึ้นเวทีครั้งแรกยังไม่มั่นใจยังต้องแบบเคอะเขินอยู่นะแต่ตอนนี้มั่นใจเลย
อืม ครับ ใช่ครับ
แล้วให้สัมภาษณ์นักข่าวแบบ
อืม
ตอนนี้เป็นนักการเมืองเต็มตัวฮะ
ใช่ครับ
ต้องบอกงั้นนะครับทีนี้เนี่ยแต่จะเป็น นายกรัฐมนตรีได้อย่างที่พรรคเพื่อไทยคาดหวังและคุณอุ๊งอิ๊งพร้อมไหมเนี่ย
ครับ
มันขึ้นอยู่กับคณิตศาสตร์ฮะ
อืม
คณิตศาสตร์ว่าเพื่อไทยจะไปก้าวข้ามเส้นที่เขาพยายามบอกไหมแลนสไลด์
อืม
เป็นไปได้ไหม
ตอนนี้เขาก็มีการวางยุทธศาสตร์เพื่อเป้าหมายคือแลนด์สไลด์
ครับ ครับ
นะฮะ ก็คืออย่างหนึ่งเลยก็คือว่าการลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะฮะโหนทุกเทศกาลพูดง่ายๆนะครับอย่างตรุษจีนเนี่ยอย่างเมื่อวานก็ไปเยาวราชนะครับวันก่อนก็ไปนนทบุรีมีคิวที่จะไปกาญจนบุรีพิษณุโลกนครสวรรค์นะฮะไปทุกที่แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยพอไปที่อื่นๆแล้วเนี่ยก็จะวนกลับไปที่อีสานซึ่งเป็นพื้นที่หลัก
ครับ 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 ย้ำ
ฐานเสียงหลักของเขา
ต้องย้ำคะแนนนะหลังจากไปเสร็จคนอื่นไปอีสานก็ต้องไปย้ำหัวตะปู
นะฮะ ครับ ครับ ครับ
นะเป็นอันนี้ก็เดินไปก่อนเพราะว่าต้องอย่าลืมนะคุณอุ๊งอิ๊งตอนนี้กำลังตั้งครรภ์
ครับ อ่า
ตั้งท้องอยู่นะ
ครับ
ต้องเดินให้มากที่สุด
อืม
ในขณะนี้เพราะเวลาใกล้ๆเลือกตั้งเนี่ย เธอไม่สามารถเดินทางได้แล้ว
ครับอาจจะท้องแก่แล้วก็อาจจะไปไม่ไหวนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นต้องไปเอาเก็บคะแนนต้องตอนนี้นะฮะซึ่งต้องบอกว่า
อืม ครับ
ตอนนี้เพื่อไทยก็ค่อนข้างมั่นอกมั่นใจใช่ไหม
มั่นใจครับอย่างเรื่องที่จะเป็นช่องโหว่ที่จะทำให้ถูกโจมตีเนี่ยก็พยายามเลี่ยงนะฮะอย่างเช่นเรื่องการพาคุณทักษิณกลับบ้านเนี่ยก็มาเป็นเรื่องของลูกสาวที่อยากให้คุณพ่อกลับไม่ใช่นโยบายพรรคไม่มีการนิรโทษกรรมสุดซอยอีกแล้วนะครับแล้วก็มีการประเมินคู่แข่งนะฮะว่าคู่แข่งคนสำคัญของเขาเนี่ยก็คือก้าวไกลกับภูมิใจไทย
ครับ นะ ครับ ครับ นะ แน่นอน
ครับ
ก้าวไกลเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นการแย่งคะแนนบ่อเดียวกัน
ครับ
คู่แข่งคนสำคัญภูมิใจไทยเนี่ยคือพื้นที่อีสาน
พื้นที่อีสานใช่ครับ
นะฮะที่จะเป็นคู่แข่งและต้องบอกว่าไม่ใช่แค่เป็นคู่แข่งนะ
อืม ครับ
น่าจะเป็นศัตรูกันเลย
น่าเป็นศัตรูเลยใช่ครับ
นะที่บอกว่าเท่าที่รับทราบคนเพื่อไทยบอก ไม่เอาพรรคนี้
ครับ อืม
พี่กอล์ฟคิดว่าเขาเอาไหม
<chuckles> ไม่เอาครับ
ไม่เอานะหมายถึงพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยใช่ไหมเพราะว่ามันแข่งกันแล้วก็
นะฮะ <chuckles> ครับ
มีประวัติศาสตร์ที่เขาไม่ค่อยพอใจเรื่องการหักหลังกันตอนปี 51
ค่ะใช่ครับใช่ครับ
จำได้ไหม นะต้องบอกแต่เพื่อไทยเนี่ยจะเป็นเบอร์หนึ่งเป็นแล้วแต่จะชนะสงครามหรือเปล่า
ครับ อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่น่าจับตาหมายความว่าแม้จะชนะเลือกตั้งเป็นที่หนึ่ง
ครับ
ตั้งรัฐบาลได้ไหมแม้ว่าจะอะไรนะข้ามเส้น250แล้วเนี่ยนะ
อืม
ยังมีอีก250หนึ่งที่จะเป็นตัวขวางไหม
ใช่ครับ อืมก็คือ250สวนะฮะ
สว ครับพี่ก๊อฟวิเคราะห์ว่าไง
ครับเนี่ยฮะอย่างที่เราทำภาพมาเนี่ยก็คืออันดับหนึ่งเนี่ยตอนนี้ไม่มีใครทักท้วงแล้วเพื่อไทยเป็นแน่
ครับ ครับ ครับ
นะครับแต่ปี62เขาก็อันดับหนึ่งนะ
ใช่
แต่ไม่ได้ตั้งรัฐบาลนะครับเนี่ยเป็นพรรคอันดับสองตั้ง
แต่ปี 62 เนี่ย 2562เนี่ยเขาเป็นอันดับหนึ่งที่คะแนนไม่เยอะ
คะแนนไม่เยอะได้100 กว่าเท่านั้น
คะแนน ได้136 ในขณะที่พลังประชารัฐได้116 มันห่างกันไม่เยอะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
และความชอบธรรมในการตั้งคือการรวมสส
อืม
ทีนี้เนี่ยถ้าเพื่อไทยนะครับจะชนะสงครามได้จริงคือตั้งรัฐบาลได้จริงเนี่ยพี่ก๊อฟผมบอกเลยนะเพื่อไทยต้องได้อย่างน้อยเกินเส้น200เสียง
ครับ อืม เพราะว่ามันจะหาอีกนิดเดียวเพื่อให้เกิน 250
นิดเดียว นะเพราะว่าใช่
ดึงพรรคไหนก็ได้อืม
สมมุติว่าพรรคไหนไปเบี้ยวนะกับคะแนนประชาชนเพื่อไทยก็เลยจับกับก้าวไกลเลย
ครับ ก็จบ
จบ
ใช่ไหมฮะสองพรรคนี้ยังไงก็น่าจะถึง250นะฮะ
นะ ใช่ประมาณนั้นเขาว่าอย่างนั้นนะฮะทีนี้เนี่ยพอข้ามเส้น200นะครับพรรคไหนก็อยากไป
อืมอืม ครับ อ่า
ลุงป้อมอยากไปไหม
ไป <chuckles> อยากไปแน่นอน
คือลุงป้อมไม่ไป
ครับ
ภูมิใจไทยอยากไปไหม
ภูมิใจไทยมันก็ยังอยากไปนะฮะครับ
อยากไปแต่ว่าทางเพื่อไทยก็บอกว่าเลือกได้ไม่เอา
ครับ <chuckles>
เขาก็เลือกพรรคอื่นดีกว่า
ครับ ประชาธิปัตย์ก็ยังมีสิทธิ์
มีสิทธิ์ทั้งนั้นแหละเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าประชาธิปัตย์เองไม่ใช่คู่แข่งอีกแล้วกับเพื่อไทย
ครับ ครับ ใช่ครับ
คนที่เป็นคู่แข่งกับเพื่อไทยวันนี้คือรวมไทยสร้างชาติและภูมิใจไทย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย จะมี 2-3 พรรคการเมืองที่เขากากบาทเลย
ครับ
นะว่าร่วมกันไม่ได้เด็ดขาด
อืม
รวมไทยสร้างชาติร่วมได้ไหม
เขาไม่ร่วมเด็ดขาดครับ
ภูมิใจไทยที่ผมบอกนะครับ
อืมใช่ครับ
และก็พรรคอะไร พรรคก้าวไกล
ก้าวไกล
มันมีหลายนัยยะทางการเมือง
แล้วก็นอกเหนือจากที่เราคุยกันเนี่ยก็ยังมีข่าวที่ว่าเขาดีลกันไว้แล้วก็คือชาติไทยพัฒนาซึ่งโอกาสก็จะได้ถึง20เสียงก็มีโอกาส
ครับ ก็มีเป็นตัวแปรแล้วก็ยังมี
นะครับ อืม
ประชาชาติอีก
ประชาชาติอีก
ประชาชาติเสรีรวมไทยพรรคเล็กพรรคน้อยวันนี้กวาดต้อนมาสัก30เสียงเนี่ย
อ่า ครับ ใช่ครับ
ก็เกือบแล้วนะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นหาอีกพรรคหนึ่งแต่ว่าโดยธรรมชาติของเพื่อไทยตั้งแต่สมัยคุณทักษิณเนี่ยเขาชอบรัฐบาลเกิน
อ่าครับ
300 มันมีความมั่นคงและก็จะทำให้ อะไรอะไม่มีอะไรทางการเมือง
ครับ
ไม่มีใครสามารถขี่ได้เหมือนรัฐบาลประยุทธ์อ่ะ
อืม
รัฐบาลประยุทธ์ถูกขี่ไหม
ถูกขี่ถูกพรรคภูมิใจไทยขี่ตลอดนะฮะ
นั่นแหละครับต้องบอกงั้นนะครับแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยก็คนคุ้นเคยออกมาอะไรนะ
อืม
คัดค้านแล้วนะ
ใช่ครับ
คุณจตุพรพรหมพันธ์ว่าไงครับ
ครับบอกว่าทุกวันนี้เขายังคิดว่าเป็นคนถูกคือหมายความว่าทางพรรคเพื่อไทยนะครับ
ครับ
ยังคิดว่าตัวเองใหญ่ใครอยากเข้าพรรคต้องไปขอโทษ ก็เลยอยากจะบอกว่าในโลกการเมืองไม่มีใครใหญ่จริงหรอกนะฮะสิ่งสำคัญจะบอกคือคุณชนะเลือกตั้งอยู่แล้วถ้าทำตัวเหมือนเดิมก็จบแบบเดิมอีก
เพราะฉะนั้นอย่าตามแบบเดิม
นะฮะแล้ว
คุณจตุพรยังย้ำด้วยนะว่า
ครับ ถ้าผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยเป็นคนใช้ได้เนี่ย นำหน้าอย่างพลเอกประยุทธ์ไม่มีสิทธิ์เสอะเป็นนายกได้เกือบ9 ปีหรอก
ผู้นำจิตวิญญาณของเพื่อไทยคือใครก็คือคุณทักษิณ
ครับ
นะก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ทำให้คุณทักษิณนั่นแหละ
ครับ
คุณทักษิณเนี่ยเป็นคนทำให้พลเอกประยุทธ์เกิดถ้าพูดอย่างนั้นถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับขณะเดียวกันคนของใครอ่ะอันนี้คนอดีตพลังประชารัฐใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณสัญญาใช่ไหม
คุณสัญญาสนธิยาสวัสดี
สนธิยาสวัสดี
นะครับเป็นอดีตที่ปรึกษากรรมาธิการกฎหมายนะครับ
นี่จอมยื่นอยู่แล้วใช่ไหม
จอมยื่นนักร้องฮะเป็นนักร้องก็บอกว่าไปยื่นกกต.ให้สอบนะครับกรณีคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยไปปราศัยที่อุดรบอกว่าจะพาคุณทักษิณกลับมาเลี้ยงหลานอ้างว่าเข้าข่ายมาตรา
นักร้อง
45 ของพรบพรรคการเมืองครับ
ครับ ครับ แหมแค่เขาบอกว่าจะพามาเลี้ยงหลานเนี่ยพามาด้วยวิธีไหนออกกฎหมายหรือเปล่ามันผิดแล้วเหรอ
ครับ
อันนี้ก็เกินไปหรือเปล่าอันนี้
ครับ
ผมไม่ได้ว่านะมันต้องหาข้อหาที่
ครับ
นั่นหน่อยนะครับ
ใช่ครับ